สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ยังพาท่านผู้ชมไปชมรีวิวขายสวนทุเรียน ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 260 ต้นพันหมอนทองเต็มสวนนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอนายายอามนะครับเห็นไหมฮะ ในอันนี้คือผังรูปที่ดินนะครับหน้ากว้างติดถนนเนี่ย160 เมตรเศษๆนะครับ เป็นตอนที่ 2 แล้วครับเราอยากให้ท่านดูแบบเต็มๆในสวนเชิญติดตามชมครับ
ตั้งแต่ไปรีวิวสวนทุเรียนมาเนี่ย สวนนี้สวยสวยมากนะครับสวยงามมาก น่ามาเป็นเจ้าของแล้วก็ขนาดที่ก็ ไม่ใหญ่นัก เนื้อที่จะอยู่ที่16 ไร่ 2 งาน 70 กว่าตารางวานะครับ ขายก็ไม่แพงนะครับที่แปลงนี้ ขายยกแปลงอยู่ที่19 ล้านบาทนะครับ19 ล้านบาทเท่านั้นเองครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ เนี่ยดูกิ่งก้านสาขา ที่เตรียมพร้อมจะออกลูกออกผล เพื่อที่จะสร้างกำไรให้แก่เจ้าของสวน นะครับ เห็นไหมครับ ให้ท่านดูเต็มๆนะครับท่านจะได้ตัดสินใจได้ถูกว่าที่แปลงนี้ ท่าน สมควรจะเอาเงินมาลงทุนหรือไม่นะฮะ อันนี้คือไอ้ที่เห็นเป็นปุ่มๆเนี้ย คือ เขาเรียกอะไรก้านทุเรียนที่เขาเพิ่งตัดไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเห็นไหม จะอยู่ตาม กิ่งของ ทุเรียนนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ดูความงามซะก่อนครับ เขาเรียกว่าคนทำสวนทุเรียนสวนนี้เขาทำทุเรียนเป็นนะฮะ ดูสิครับ ว่าช่วงไหนเราควรจะให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมน ช่วงไหนเราควรจะ พ่นฉีดยา ฆ่าแมลงนะครับ แล้วก็ผมเดินอยู่ในสวนเนี่ย ไม่ได้กลิ่นสารเคมีเลยนะครับ เขตอำเภอนายายอามเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำกึ่งเกษตรอินทรีย์กันนะครับสวนทุเรียน เพราะฉะนั้นก็จะลด ปัญหาเรื่องของ สารเคมีไปได้ค่อนข้างเยอะที่จะเป็นอันตรายต่อชาวสวนนะฮะ ตอนนี้มาอยู่ตรงเขตรอยต่อ ระหว่างสวนของ แปลงที่ประกาศขายกับเพื่อนบ้านนะครับก็จะมีรั้วกั้นไว้แล้วมีแนวเสาไฟเข้ามาเป็นไฟ3เฟสนะฮะ ท่านจะเห็นสายไฟอยู่นะครับ เนี่ย พามาดู ยังอยู่ในโซนของทุเรียนอายุ4 ปีอยู่นะครับเห็นไหมฮะต้นใหญ่มากเลยครับ ครับ นี่ฮะ อันนี้เขตรอยต่อแล้วครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นสวนผสม จะเห็นซ้ายมือเป็นอันนี้คือต้นลองกองถัดจากลองกองก็จะเป็นต้นมังคุดนะครับ อันนี้เสาไฟ ที่พาดระหว่างรอยต่อของที่แปลงนี้กับที่เพื่อนบ้านนะครับ ก็ไปยังบ่อน้ำ เพื่อที่จะปั๊มน้ำนะครับอันนี้คือมองไป ด้านหน้าของแปลงที่ติดกับถนนทางเข้านะครับ ก็จะเห็นต้นทุเรียนในโซนอายุ4 ปี 70 ต้นด้วยกันนะครับ เนี่ยอันนี้คือเขตรอยต่อครับ เนี่ย บางจุดก็ยังเห็นต้นทุเรียนยังเล็กอยู่ นะครับในโซนนี้ แต่ก็มีส่วนน้อยนะฮะ ผมรับประกันได้ว่าในรีวิวของทุเรียน แปลง 16 ไร่เศษๆแปลงนี้เนี่ย คนทำสวนทุเรียนเขาใส่ใจกับต้นทุเรียนมาก ต้นทุเรียนจะงามมาก อายุ4 ปีโตเหมือนอายุ 6-7 ปีเลยครับ เห็นไหมฮะข้างหน้านี่ก็คืออายุแค่4 ปีเองดูต้นสิครับ ครับ แล้วถัดไปผมกำลังพาท่าน ไปที่ แหล่งน้ำ นะครับ บ่อน้ำบ่อแรกที่เลี้ยงสวน ในโซน70 ต้น อายุ4 ปี ถ้ามองเข้าหน้าสวนก็จะเป็นโซนซ้ายมือนะครับ ข้างหน้าก็จะเห็น เป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ นะฮะ นี่ครับอันนี้คือบ่อน้ำที่ใช้ สำหรับ รดน้ำต้นทุเรียน ได้ตลอดทั้งปี ฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย สูบเข้าระบบสปริงเกอร์เพื่อที่จะนำมารดต้นทุเรียนนะครับ เอาเราเลาะ ต้นทุเรียนริมบ่อน้ำ ไปข้างหน้านะครับ อันนี้ยังเป็นซากต้นมังคุดเก่าอยู่ และจะเห็นต้นทุเรียนขนาดใหญ่เนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าจะอายุ4 ปีนะครับใหญ่มากใหญ่จริงๆ ครับ นี่ครับ นี่คือทุเรียน ที่อยู่ริม บ่อน้ำนะขนาดใหญ่ นี่เรามาเจอ กล่อง control มอเตอร์ปั๊มน้ำ ที่จะต้องสูบน้ำเข้าระบบสปริงเกอร์นะครับจะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือมอเตอร์ปั๊มน้ำนะฮะ ปั๊มน้ำเข้าระบบสปริงเกอร์ครับ ระหว่างถ่ายทำฝนตกฮะตอนนี้ ต้นทุเรียน4 ปีใหญ่มาก ตาดอก นะ แล้วก็ก้านทุเรียนที่เพิ่งตัดไป นะครับ ใหญ่จริงๆ เอาเชือกโยงกิ่งไว้นะฮะ เพื่อเลี้ยงให้กิ่งโต นะครับ อันนี้ตัดไปด้วย กิ่งนี้น่าจะเบียดกันอยู่ เจ้าของสวนเลยตัดแล้วก็ทา ยากันเชื้อรานะฮะไว้ ฝนกำลังตกครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับ ระหว่างถ่ายทำรีวิวอยู่ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูมรสุมเข้า นะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนถ่ายอยู่ด้านหน้าแปลงสวนทุเรียนแปลงนี้นะครับ แผนให้ท่านเห็นในมุมกว้างนะครับ ตั้งแต่โซนซ้ายมือซึ่งเป็นโซนทุเรียนอายุ 4 ปี นะครับ
อันนี้คือบ้านคนงานครับท่านผู้ชมครับ มีห้องนอนห้องน้ำพร้อม ใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ครับตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงประตูทางเข้าสวนนะครับแล้วที่แผนอยู่ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแปลงสวนทุเรียน อายุ2 ปี 10 เดือนอยู่ขวามือนะครับมีทั้งหมด190 ต้นครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะนำชม ว่า ต้นทุเรียนที่เขาดูแลเนี่ย มันรัดตัวภาษาชาวสวนนี่เขาเรียกว่ามันรัดตัวมันโตเร็วมากนะครับ เหมือนกับที่บางท่านรู้ดูในรีวิวคลิปของคนอื่นที่ทำสวนยังไงให้ได้ผลเร็วเนี่ยแหละลองดูสิครับ อันนี้เขาเป็นเจ้าของสวนมือหนึ่งทำสวนได้ดีดูทีฮะ ต้นทุเรียนอายุ2 ปี 10 เดือนครับท่านครับ3 ปีเนี่ยสามารถออกดอกออกผลได้แล้วนะครับนี่อย่างนี้เห็นไหม งามจริงๆครับ มีทั้งหมด190 ต้นระยะการปลูกเนี่ย10 คูณ 10 เมตรนะฮะเป็นแถวเป็นแนวเลยครับท่านครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมครับนี่ฮะ ซึ่งจะอยู่โซนขวามือ เมื่อสักครู่ที่ท่านเห็นจะเป็นโซนซ้ายมือ ถ้านับจากบ้านพักคนงาน ที่เรียกว่าขนำคนงานอยู่ในสวนตรงกลางแปลงนะครับ ท่านได้ชมไปแล้วว่าต้นอายุ4 ปีเป็นอย่างไร พอมาดูต้นอายุ2 ปี 10 เดือน ก็เหมือนจะ4 ปีแล้วครับเห็นไหมฮะเนี่ย โอ้สวยมาก ครับท่านผู้ชมครับท่านกำลังดูรีวิวสวนทุเรียนหมอนทอง ในแปลงนี้มีทั้งหมด260 ต้นนะครับแบ่งเป็นโซน อายุ4 ปี 70 ต้น แล้วก็อายุ2 ปี 10 เดือน190 ต้นครับท่านครับ เนื้อที่ 16 ไร่ 2 งาน กับ 76 ตารางวานะครับเนี่ยอันนี้คือเขตรอยต่อ เขตรอยต่อเขาขุดร่องน้ำไว้เนี่ยเพื่อให้น้ำมันระบาย เพราะฉะนั้น สวนทุเรียนเนี่ยเขา ไม่ต้องการน้ำขังแล้ว ที่แปลงนี้เนี่ย ดูพื้นที่ก็ไม่ใช่ที่ลุ่มนะครับ น้ำไม่ขังนะเห็นไหม เนี่ยกำลังเดินเลาะให้ท่านได้ชมว่า สวนทุเรียน อายุ2 ปี 10 เดือนงามขนาดไหนนะครับ ต้นโตมาก ปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่า กำลังจะออกดอกเลยแต่เจ้าของสวนไม่เก็บดอกไว้นะครับเพื่อที่จะเลี้ยงต้นให้โตเลี้ยงกิ่งให้โตก่อน นะฮะ เห็นไหมครับ ปีหน้าก็อายุ3 ปีแล้วครับ3 ปีเนี่ยก็พร้อมที่จะสอนให้ออกดอกออกลูกได้บ้างแล้ว นะ นะครับนี่ครับพาท่านเดินดูยาวเลยครับ มีทั้งหมด190 ต้นนะครับอายุ2 ปี 10 เดือนครับท่านครับ ต้นนี้โอ้สวยมากต้นนี้ เดี๋ยวนำชมหน่อย นำชมต้นนี้หน่อยนะครับต้นนี้สวยจริงๆทรงพุ่มใหญ่ นะ ดูตั้งแต่ยอดลงมา ใบเป็นมันวาว นะฮะใหญ่มาก ครับ ไปดูที่ลำต้นสิครับ เนี่ย ลำต้นก็ใหญ่ สปริงเกอร์ยังสองหัวเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ย ดูที่กิ่งที่กิ่งจะเป็นจุดดำๆดำๆนี่คือ ตาดอกนะฮะตาดอก เห็นไหมครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะอายุแค่2 ปี 10 เดือนเนี่ยท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับแม้เวลามีจำกัดเหลือเกินความยาวของคลิปก็ไม่ให้เกิน15 นาที เพราะฉะนั้นรีวิวขายสวนทุเรียน แปลง พิกัดนายายอาม เนื้อที่16 ไร่เศษเขาขายอยู่19 ล้านนะครับ หมดเวลาลงแล้วท่านคงต้องไปติดตามรายละเอียดในตอนที่3หรือ EP 3นะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ